โพสต์ล่าสุดแม่อุ้ม ลักขณาถึงลูกสาวหลังลูกเขย บอล กฤษณะยอมรับทรยศภรรยา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดของแม่อุ้ม ลักขณาถึงลูกสาวหลังลูกเขย บอล กฤษณะยอมรับทรยศภรรยา เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลเมื่อจู่ๆทางด้านของคุณแม่อุ้ม ลักขณาฟาดเดือดอย่าเห่าลับหลังไม่เคยขอมีแต่ให้ยืมทีละล้านสองล้านลั่นไม่แมนเลย โดยคุณแม่อุ้ม ลักขณานั้นได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้ระบุข้อความว่าจะพูดอะไรลับหลังช่วยเล่าเรื่องจริงด้วยนะอย่าใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีทุเรศพูดว่าตูจะเอาเงินมึงที่ไหนเมื่อไหร่สลึงบาทไม่เคยขออย่าว่าแต่ขอเลยขอยืมยังไม่เคยสักครั้งมีแต่ให้ยืมทีละล้านสองล้านไม่แมนเลยนะมึงบอกแล้วนะว่าอย่าให้ตูพูดความลับไม่มีในโลกอย่ามาเห่าลับหลัง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าเพิ่งเคยเห็นมาม่าโมโหใครกันนะที่เป็นคนโชคร้ายคนนั้นสู้ๆนะคะหนูติดตามครอบครัวมาม่าตั้งแต่ไทก้าเกิดจนเป็นแฟนคลับทุกคนในบ้านชื่นชอบในความอบอุ่นของครอบครัวมาม่ามากๆค่ะติดตามครอบครัวนี้มาไม่เคยเห็นมาม่าเดือดเลยค่ะคนคนนั้นต้องเฮียขนาดไหนเป็นกำลังใจให้พี่อุ้มน้องดิสค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดของแม่อุ้ม ลักขณา ถึงลูกสาวหลังลูกเขย บอล กฤษณะยอมรับทรยศภรรยาโดยแม่อุ้ม ลักขณานั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุ แปลเป็นไทยได้ว่าเวลาเปลี่ยนแต่รักพ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยนและแชร์ข้อความใน ไอ จี Story กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ